ใครมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะนะครับหัวมีกลิ่นนะหรือว่าผมร่วงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ สวัสดีครับขวัญลามาเซียนะครับตอนนี้ก็เป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักจัดรายการครับดูแลเกี่ยวกับสโมสรบาร์เซโลนาเป็นหลักหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับก็ทำงานหนักมากในแต่ละวันครับตื่นเช้ามาทำสคริปต์ข่าวไปจัดรายการอยู่หน้ากล้องเนี่ยเราก็อยากจะออกกำลังกายให้ได้มากที่สุดนะครับก็มีการไปเตะบอลบ้างไปออกอีเวนต์ต่างๆแต่ว่ากีฬาหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเลยก็คือแบดมินตันสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะออกไปตีแบดกับเพื่อนๆประมาณสักสามวันนะครับแล้วก็สารภาพเลยนะคือเวลามันเหนื่อยๆเนี่ยพอทำงานเสร็จตอนเย็นตีแบดต่อกลับถึงบ้าน ไม่ได้อาบน้ำนะครับไม่ได้สระผมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีปัญหาสบายๆตื่นมาค่อยสระก็ได้แต่พออายุขึ้นเลขสามแล้วมันเริ่มเห็นถึงปัญหานะครับบางวันเนี่ยสระผมนะมีผมร่วงผมเริ่มบางต้องหาวิธีการแก้แล้วก็ทำยังไงต้องใส่หมวกแล้วพอใส่หมวกหนักกว่าเดิมมีผมชื้นหัวมีกลิ่นเหม็นจนกระทั่งมาเจอแชมพูสมุนไพรบ้านหมอละอองตัวนี้เลยครับแก้ปัญหาได้ทุกอย่างไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วใครมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะนะครับหัวมีกลิ่นนะหรือว่าผมร่วงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆยังไงก็อย่าลืมนะครับนี่แชมพูตัวนี้นะครับลองกันได้นะสำหรับแชมพูสมุนไพรพลูคาวแอดวานซ์จากบ้านหมอละอองครับ
เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง